คือสำหรับคนบางคนที่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องนั้นๆ อยู่กับสิ่งแวดล้อมนั้นๆ แล้วพฤติกรรมเขามันเป็นแบบนั้นแบบปกติอ่ะพี่ นะสำหรับเราที่ไม่เคยเห็นหรือว่าสำหรับเราที่นานๆเห็นทีเราก็จะรู้สึกแบบอึ้งใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับคนที่เขามีพฤติกรรมแบบนั้นอยู่แล้วคลุกคลีกับอะไรแบบนั้นอยู่แล้ว หมกมุ่นกับสิ่งนั้นอยู่แล้วคำพูดแบบนั้น แล้วก็ คือมันเป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับเขา แต่มันเป็นเรื่องแปลกสำหรับเราไงคะ เข้าใจเข้าใจแบบนี้ไหมคะ สำหรับเราอ่ะ เหมือนมันเป็นเรื่องแปลก มันเป็นเรื่องที่งึด <laughs> รู้จักงึดไหม ใช่ใช่ไหมคะพี่สุนิยา สำหรับเราที่แบบว่านานๆเจอทีหรือว่าเพิ่งเจอเราก็จะตื่นเต้น เราก็จะรู้สึกแบบ ตื่นกับคำพูดพวกนั้นใช่ไหมคะ แต่สำหรับคนที่เขา เขาเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว เขารู้สึกธรรมดา เขารู้สึกปกติ นะคะ เขาจะรู้สึกปกติ จะรู้สึกเฉยๆกับสิ่งที่เขาแสดงออกมา จะรู้สึกว่าพฤติกรรมที่เขาแสดงออกมามันเป็นปกติ นี่อยากไปชลบุรีจังเลยไปค่ะพี่วารีมาเจอกันมาเจอกัน นะ คนที่เขาชินกับสิ่งนี้ พฤติกรรมเขามันเป็นแบบนี้อยู่ทุกวันเขาจะไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันพิลึกพิลั่นมันมัน มันทำอะไรให้คนอื่นเขา เจ็บปวดหรืออะไรไหม ถ้าเราไปเข้าใจตรงนั้นแล้วเราก็จะไม่ตื่นเต้นกับมันนะ เราจะไม่ได้รู้สึกสะทกสะท้านกับมันนะ ถ้าเราเข้าใจว่าเออเนี่ย ชีวิตเขาเป็นปกติอยู่แบบนี้ พฤติกรรมของเขาก็เป็นปกติอยู่แบบนี้ ถ้าเราเข้าใจชีวิตความเป็นอยู่ของเขา สิ่งที่เขาหมกมุ่นอยู่อย่างนั้นน่ะ เราก็จะไม่เดือดร้อน พี่เรียนสวัสดีค่ะ เราก็จะไม่เจ็บปวดเดือดร้อนน่ะ เหมือนเด็กที่เอาแต่ใจเราเราเหมือนเด็กที่เราเราเห็นเด็กเอาแต่ใจใช่ไหมคะ เวลาเราเห็นเด็กเอาแต่ใจ เราก็จะเข้าใจว่าอ๋อนี่มันเด็ก เด็กก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว พี่ยุสวัสดีค่ะสวัสดีน้องพงษ์ด้วยนะคะ เราก็จะเข้าใจว่าเออด้วยความเป็นเด็กเขาจะเป็นแบบนี้ของเขาอยู่แล้ว โดยที่เราไม่ต้องไปงงไม่ต้องไปสงสัยเลย เด็กก็คือเด็ก นี่ก็เหมือนกัน อะไร อ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอ
ไม่มีช็อกโกแลตชิพแต่เป็นโอริโอได้นะ
ได้ได้ได้ <laughs> ตอนนี้ พี่หมวยสวัสดีค่ะ สงสารเพื่อนสงสาร เอฟ ซี นะ ที่มีคนด่าเราแล้วเออเขาก็รู้สึกไม่สบายใจรู้สึกไม่โอเคนะพี่จารุวรรณของหนูแวะมาทักทายก่อนไปธุระจ้าพี่ พี่พยาวสวัสดีค่ะ คือคนบางคนนะท็อปกดกอดครับ คนบางคนน่ะ ก็ สิ่งที่เขาแสดงออกมานะ อันนี้แม่สาจะพูดถึงคนที่ด่าแม่สานะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม อืม สงสารจ้ากระทวยด่าหยาบคายมาก เออ หนูจะอธิบายนะคะ พี่สมชาย คือสำหรับคนบางคนที่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องนั้นๆ อยู่กับสิ่งแวดล้อมนั้นๆ แล้วพฤติกรรมเขามันเป็นแบบนั้นแบบปกติอ่ะพี่ นะสำหรับเราที่ไม่เคยเห็นหรือว่าสำหรับเราที่นานๆเห็นทีเราก็จะรู้สึกแบบอึ้งใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับคนที่เขามีพฤติกรรมแบบนั้นอยู่แล้วคลุกคลีกับอะไรแบบนั้นอยู่แล้ว หมกมุ่นกับสิ่งนั้นอยู่แล้วคำพูดแบบนั้น แล้วก็ คือมันเป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับเขาแต่มันเป็นเรื่องแปลกสำหรับเราไงคะ เข้าใจเข้าใจแบบนี้ไหมคะสำหรับเราอ่ะเหมือนมันเป็นเรื่องแปลกมันเป็นเรื่องที่งึด <laughs> รู้จักงึดไหมใช่ใช่ไหมคะพี่สุนิยาสำหรับเราที่แบบว่านานๆเจอทีหรือว่าเพิ่งเจอเราก็จะตื่นเต้นเราก็จะรู้สึกแบบ ตื่นกับคำพูดพวกนั้นใช่ไหมคะแต่สำหรับคนที่เขา เขาเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเขารู้สึกธรรมดาเขารู้สึกปกติ นะคะ เขาจะรู้สึกปกติจะรู้สึกเฉยๆกับสิ่งที่เขาแสดงออกมาจะรู้สึกว่าพฤติกรรมที่เขาแสดงออกมามันเป็นปกติ นี่อยากไปชลบุรีจังเลยไปค่ะพี่วารีมาเจอกันมาเจอกัน นะ คนที่เขาชินกับสิ่งนี้พฤติกรรมเขามันเป็นแบบนี้อยู่ทุกวันเขาจะไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันพิลึกพิลั่นมันมัน มันทำอะไรให้คนอื่นเขา เจ็บปวดหรืออะไรไหม ถ้าเราไปเข้าใจตรงนั้นแล้วเราก็จะไม่ตื่นเต้นกับมันนะเราจะไม่ได้รู้สึกสะทกสะท้านกับมันนะถ้าเราเข้าใจว่าเออเนี่ยชีวิตเขาเป็นปกติอยู่แบบนี้พฤติกรรมของเขาก็เป็นปกติอยู่แบบนี้ถ้าเราเข้าใจชีวิตความเป็นอยู่ของเขาสิ่งที่เขาหมกมุ่นอยู่อย่างนั้นน่ะ เราก็จะไม่เดือดร้อนพี่เดียนสวัสดีค่ะ เราก็จะไม่เจ็บปวดเดือดร้อนอ่ะเหมือนเด็กที่เอาแต่ใจเราเราเหมือนเด็กที่เราเราเห็นเด็กเอาแต่ใจใช่ไหมคะเวลาเราเห็นเด็กเอาแต่ใจเราก็จะเข้าใจว่าอ๋อนี่มันเด็กเด็กก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วพี่ยุสวัสดีค่ะสวัสดีน้องพงษ์ด้วยนะคะ เราก็จะเข้าใจว่าเออด้วยความเป็นเด็กเขาจะเป็นแบบนี้ของเขาอยู่แล้วโดยที่เราไม่ต้องไปงงไม่ต้องไปสงสัยเลยเด็กก็คือเด็กนี่ก็เหมือนกันอะไร อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ
ไม่มีช็อกโกแลตชิพแต่เป็นโอริโอได้นะ
ได้ได้ได้ ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของเด็กเราก็จะไม่งงนะ อันนี้เด็กมาขึ้นรถแล้วพี่กรกฎสวัสดีค่ะเด็กมาขึ้นรถละเดี๋ยวหันไปนู่นแล้วกัน <laughs> พี่สุดารัตน์พี่สมชาย
ไปตลาดตรงนี้ไหม
อ๋อตลาดตรงนี้เหรออ๋อได้ได้ได้
จะกินปากหม้อ
ซื้อปากหม้อ
อืมอยากกินปากหม้อแล้วจะกินข้าวกับอะไรล่ะซื้อข้าวก็ได้
โอเค ก็เออดิ้งกับเขาไปซื้อกับข้าวก็ได้เดี๋ยวแม่ก็แต่ว่าแม่อืม